คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใด ๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้พามาชมสวนดอกไม้งามๆของแม่เพชรมื้อนี้มาหาแม่เพชรร้อยล้านค่ะท่านผู้ชมค่ะมาหาแม่เพชรร้อยล้านถึงบ้านเลยนะคะ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่บ่ได้ตามเพิ่นแล้วเข้าตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ09 09ตรงๆแขนๆเลยบ่แม่นเราได้ไปหลายแสนอยู่บ่นะคะ เดี๋ยวไปฟังนำกันนะคะ ว่าแม่เพชรงวดที่ผ่านมาได้หลายปานใดแล้วก็งวดต่อไปเพิ่นได้เด็ดๆตัวใดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปชมนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชมแม่เพชรนำกันเลยแม่เพชรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออเอาหัวใหญ่มาให้ยาย
แม่เพชรร้อยล้านค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
มาถึงบ้านเลยแม่เพชรไปยังไงงวดที่แล้ว
เมื่อนี้ มาหลายมา
ปังปังโอ้มาหลายเป็นบ่มื้อนี้
ก็ยังว่าบ่ได้เอา642ใส่เพราะว่าบ่อยากได้ปล่อยหลายโต
เออ
สูตรที่ข่อยบอกเจ้า
ก็เลย 0 09ตรงๆเลยแม่นบ่
สูตร09ตรงๆมันสูตรมาใหม่ยำวองเด้
โอ
นี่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 เจ้าฮู้ว่านี่นี่
้ อ
นี่มันสูตรนางเอกที่เฮาข่อยให้เจ้าประจำนางเอกข่อยนั่น
ืม ค่ะค่ะ
มันได้9090งวดที่แล้วมันได้1909มันออก199ข่อยจะเด็ดตัวนี้
ค่ะ ค่ะ อื
งวดนี้จะเด็ดตัวนี้ตามที่จริงเลขสูตรนี้มันเป็นล่างโดยตรง
ม ค่ะ
บาทมันปกติมันจะออกอันจาก90บาทนี้เลขล่างมาใหม่เอี่ยมอ่องนี่09ล่าง
ค่ะ
อันนี้บางหัน58ล่างอย่างเดียว
อ
เขาเป๊ะเอ้ามันคือเก่าคือเก่าแท้ก็เลยเอามาก็เลยเอามาเฮ็ดใส่ไว้มันก็เข้าอีหลี
ื ม เข้า 09อีหลี
แต่ว่าข่อยก็เลยบ่ได้ให้สูตรนี้ดอกแต่มันก็ตัวนี้ก็คือเก่านะเพราะมันเฮี้ยงกัน้อยู่นะนี่เด้นี่เด้สูตรอันที่สูตรง่อยนั่นนะ
จ้า โอ ค่ะค่ะ โอ
นี่เห็นไหม้
ง่อยหัว
เลขออก 867ปั๊บข่อยจะได้ 58บาทมันออก19ปั๊บข่อยจะได้09มันจะแล่นวิทย์เป็นล่างเห็นป่ะนะเออื
ค่ะ อ ม
บาทเออบาทนี่พอ58ปึ๊บไปลบร้อยมันจะได้426 บาทจับสองตัวนี่ใส่4กับนี่เป็น6นี่เป็น642เลยเห็นป่ะเขากันก็เอาสูตรเล่าเฮ็ดเลย
อืม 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 อื ม โอ
เลขเล่ากับเฮ็ด้ เดียวกัน
โอ้ยสิมัน
ข่อยเลยว่าข่อยเลยบ่อยากเอาหลายตัวข่อยเลยปล่อยเด็ดข่อยอยากได้สูตร
แม่นแม่นบน
30ล่าง
เออ
แบบสูตร30 308เลขล่าง30นะ
โอ
นี่เนี่ยมื้อนี่ข่อยคิด้หลายเพราะว่าเลขสิออก904เลขล่าง90ข่อยมองนั่นข่อยมองจังได๋ก็ข่อยบ่เคยซื้อเลขวิ่งข่อยก็ซื้อเลขวิ่งว่ามังหัน
จ้า อืม
ถ้าข่อยเอามองเอาสูตรนี่เก้านี่ข่อยเอาสูตรนี่ใส่นี่เอาสูตรที่ว่า ที่ข่อยเขียนได้159เลขล่าง92 92เป็นลบร้อยมันได้
ค่ะ ค่ะ
08เลขออกมาปั๊บ308เลขล่าง30สูตรเดียวกันนี่
โอ
เออ้ พูดถึงว่าบาท58ลบร้อยมันได้42 บาท42กับตัวนี้บวกกันเป็นหลักร้อยเลยนี่มันได้ 642น่ะ
ค่ะ โอ้642เลย
มันก็ได้3สูตรเดียวกับ08 08 308นี่
ค่ะ
642กับอยู่308อันเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าข่อยปล่อยอีกสูตรหนึงก็ตรงเป๊ะเลย
อื
ข่อยเขียนไว้แตะกอนเลขออกเด้ออัน 4224ข่อยบ่ใส่ข่อยบ่เอามาใส่ข่อยบ่อยากปล่อยหลายโตเจ้าก็รู้นิสัยข่อย
ม โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นแม่น
ข่อยอยากปล่อย
จะจะเลย
ซาใจน่ะข่อยอยากเอาแต่0393ตัวเดียวตัวมันยังไง
อืม
เลขล่างมาได้00ได้บานสูตรเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
58ล่างมันก็เข้า09ล่างก็เข้าวันนี้ได้00มันสิเข้าให้เฮาบ่
อื ม
มันสิเข้าให้เฮาบ่วันนี้
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แม่เพชรเด็ดอีกแล้วนะคะ
<laughs>
สูตรเราลบปองอีหลีเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะยอมรับเราอีหลีปองคักปองคอง
เลขออกปั๊บ
เว่าเรื่องเลข
เลขออกปั๊บแล้วแตะกอนบ้านก็ผลหน้าที่เดียวเดียวเรียบร้อยหมด
ปับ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 โลด ค่ะ อื
บ่ต้องไปถาอาจารย์นั่นมาตัวนั้นอาจารย์มาตัวนี้บ่สน
ม ค่ะ บ่ต้องไป
ว่าหันไปอยากวิ่งวิ่งโลด0กับ9ไปว่างสิ
ค่ะ
อันนี้เอ้ยผู้หนึงอันโทรมาแม่เพชรวิ่งตัวไหนเอาวิ่ง0กับ9 90ตะวันหัก0 0 90นั่นล่ะเพิ่นยังว่าโอ้ยอัน0เป็นหนึ่งนี่แม่เพชร0เป็นหนึ่งโอ้ยก็แล้วแต่เจ้าเอาไปวิ่ง0นั่นเป็นหมื่นว่าไปวิ่ง1นั่นเป็นหมื่น
อืม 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 จ้า
วิ่ง0 2,000เรียกว่าเรียกโอ้ยจะบอกว่าฟังความเจ้าว่าซั่นบานนี้บวก190พันไปเอาตั้งแต่90 09งวดก่อนนั่น
จ้า
บ่เอา19
โอ้สนาเรา
สนาเราเพิ่นเป็นอันผู้
ค่ะ โอ
เพิ่นละก็เลยโอ้พอติดตามไผแล้วก็สิติดตามแต่เจ้าก็เบิ่งไปนำแน่พระเจ้าเก่งกันมีมันหลายคนมัน
้ ค่ะ อื ม
อัดซุ่มหมวกปล่อยเหลี่ยมมันก็หลายมันมีแต่ข่อยผู้เดียวก็ว่าจั่งซี้
แม่นแม่นแม่น แม่เพชรสรุปแล้วงวดนี้ เลขบนได้ตัวใด
วันนี้
เลขบนนี่บ่
เลขบน
5876นี่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ตัวใด
อันนี้คือจังนั่นไว้ซื่อๆ
โอ
คัดซื้อบางหันเด้อน่ะนางก็สิเว้าสู่ฟังสูตรมันสิมี8109 642 15 09 90 90 เบิ่งมองเอาลูก09ก็ถูก 09นี่ก็ถูก
้ อืม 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 อืม
90นี่ก็ถูก642นี่ก็ถูกนี่
ปา
ก็เสียไว้แบบนี้แหละออกบ่ออกก็สร้างสูตรของมันนั่น
ด เออเออ
มันสิออกตัวใดก็สร้าง
เออ
อันนี้ก็เฮ็ดไว้นี่มันออก642ปั๊บก็มาตั้งมันจะได้5876นี่
จ้า
นี่มองบางหันมองนี่แถวนี่มันเป็น09ล่างอาจจะเป็น6
อืม
7ล่าง6 7 6ล่างกับ00นี่ก็เลยเด่นเดียวนี่เพราะว่ามันอยู่แถวนี่นะ
อืม อืม
นี่มันเทียมันมาใหม่หลังเทียนักเรียนบือก 00ก็ออก76ล่างแต่ว่าก็เลยเด่น00ก็มัก00แห้งอะนะบานนี้เลข3ตัวนั่นถ้ามันออกอยู่ตรงนี่มันอาจจะเป็น091เด้ถ้าออกคือบางหันมันจะเป็น0091เลยนี่
อ ม จ้า จ้า ค่ะ อื
ถ้าออกคือบางหัน
ม คันคือบาง 642 น่ะแม่นบ่
ถ้าออก ถ้า ออกคือ642ถ้าออกคือจัง
มันจะเป็น 091 เลย
919 นี่ถ้าเป็นออกขึ้น919มันก็คือกันมันจะออก343
อืม
343
ค่ะ
ตามสูตรมันเด้
ตามสูตรแม่นบ่
34 343กับอัน393นี่กับ 3นี่เลข90อันเลขนี่
ค่ะ
เลข1 1909มันตีมาใส่เนี่ยเลข9มาใส่นี่มัน 919 บาทเลข3มันนี่ตีใส่นี่303
จ้า จ้า อื
303กับ 343คือว่า
ม 0033มันบ่ทันได้ออกมันคือเบิดพี่เพชร
003 คือหมดอะไรที
<laughs> พอออกมาแล้วเฮาจังโอ้ย
ว่าแล้วที
เอ้ยจังสีใส่จ้าจ้า
ว่าแล้วที ไม่เลขออก90เต้นว่าสัน
โอ้ย
09 แม่บนเช้าก็ไปเอาลอตเตอรี่
มึงแน่
ไปเอาลอตเตอรี่2 ใบ
เอ้ย
ซื้อ09น่ะ2ใบ90 ใบหนึ่ง
จ้า เออ
904แล้วก็เพราะว่ามันเลขล่างนั่นเด็ด90กับอันร่อง65 แม่นว่าล่ะที่ก่อยปล่อยไปนั่น
ค่ะ โอ
มั้นก็เข้าเป๊ะ
สรุปแล้วแม่เพชรเทิงใต้ดินเทิงลอตเตอรี่ท่านผู้ชมค่ะ
เออ เออ ได้ดินก็ถือคนเดือด
เออ เรางวดเราหมานเราก็หมานอีหลีเด้
แต่ว่า
เดี๋ยวสิเอากระดาษมาให้แม่เพชรเขียนให้อีกเทื่อหนึง
ที่นางเอกนี่เขาสู้งวดว่ะ
อ
นี่เนาะ
ื
นี่งวด 8676นี่เนี่ยก็เขาคักคือกันนี่มันผิดงวดเดียวมันผิดงวด38
ม เออเออ เออ
48แต่ว่ามันออก18แต่มันยังมี8อยู่
อืม จ้า
เลขวิ่งบ่พลาดได้ทุ่มเห็นว่าวิ่ง8วิ่ง6วิ่ง7ออกมา8 6 7นี่เลยเห็นว่า
อื
บาทก็มา
ม
3มี4มี8มันก็ออก18บาทนี่มันก็มา1909บังดูบาทนี่มันผิดแต่อัน18น่ะนี่เห็นว่า
เออ โอ
มันก็1909 มันก็ออก199เห็นว่า
้ แม่นแม่น
867มันก็ออกอัน199นี่เอาซะแม่
เออ
190 199เจ้าเอาซะแม่
แม่น
อันนี้เจ้าก็เอาซะแม่มันเหมือนเป็นล่างซื่อๆตัวนี้นี่
เออก็สร้างมันแต่ว่ามันถูกอืม
ก็สร้างก็มันถือมันเป็นล่างแล้วมันอาจจะเป็นบนก็ได้นี่
ใช่
เผลอๆมันก็ออกอาจจะออก867จังซี่เนาะ
อืม
039จังซี่ก็ได้
แม่นแม่น
ก็ซั่นก็มันสิตีกลับมาเป็น 303สิก็ได้
อืม ของบ่แน่นอน
ก็ครอบ ว่าอันเฮาเฮ็ดมาจังซี่ล่ะก็ตัดเลขเก้าออกมันเป็น190เด็ด190 เพราะว่ามันอยากออก19บนนะเนี่ย
อืม อื
เด็ด
ม
วิ่ง1วิ่ง9ข่อยบอกแต่กี้
จ้า
มันก็ออก19บาทบางหันข่อยบอกคนหลุด9กับ0 บาทซุ่มบันเอฟเป็นเขาเจ้ามาว่าเฮ้ยมีเพชรศูนย์บ่มาว่าซั่นเขาประกันล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์บ่มาเขาบ่ประกันหยัง
จ้า เอ้ยแม่น
มาบ่มาก็สร้างว่าซั่นก็เฮ็ดได้จังซี่คือเฮ็ดจังซี่
เออ เลขมันของบ่มีหักเนาะพี่เพชรเนาะ
มันบ่มีผู้ใดฮู้จัก
แม่น
ประกันเลข2 ล้านเปอร์เซ็นต์ 5,000 ล้านอีหยัง5,000ซองละ50,000วะข้อยก็บ่สอนเด้ซองละ 50,000แก้วมาเป็น10กว่าตัวก็บ่มีบ่ถือก็มี
เออ เออ
ประกันอีหยังประกันบ่ถือ่
แม น
ข่อยบอกเลยข่อยบ่ประกัน
เออ
อยากถือก็ถือ
ท่านผู้ชมฟังแม่เพชรเว้าเด้อค่ะ
ข่อยบ่เคยประกัน
สะใจดี อ
ข่อยืว่าประกัน
ม
อาจารย์นั่นผู้ใดก็บ่ได้บอกชื่อดอกผู้นั้นผู้นี้ข่อยประกันเด้อล้านเปอร์เซ็นต์เลขข่อยถือก็ว่าออกมาผัดมีดอกตัวหนึง
อืม เออ อืม อืม
<laughs> หรือสองตัว
เออ
โอ้ยก็แล้วว่าข่อยบ่เคยประกันจักเทื่อขนาดข่อยเก่งได้258เลขล่าง82ข่อยยังบ่ประกัน
ค่ะ
ข่อยแต่กี้แต่บ่ได้ฮู้จักกับ YouTube นั่นบอกตัวเดียวถืกบอกตัวเดียวถืกสามงวด
เออ
82ล่างเด้องวดน่ะ258 82ล่างมันก็ถืก
ค่ะ
มันรุ่นได้ตัวใดยายเพชรเว้ย59 5 59บนอัน83ล่างได้ก็ออก
อืม ค่ะ
83งวดรุ่น68บน36 ล่างก็ออกข่อยบอกจังซี่ถือก
อื ม ค่ะ ท้ายคลิป ก็ขอขอบบุญขอบคุณแม่เพชรหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางแต่ว่าเสียแม่เพชรเขียนใส่กระดาษนี่เทื่อนึงนะคะแม่เพชรฝากอีหยังถึง
นี่ล่ะ
FC บ่
โอ้ <laughs> จักสิฝากอีหยังแล้ว
บอกเขาเจ้าเขามึงช่องเจนางนำโชคหลายๆแน่
<laughs> ก็ฝาก เออ ก็ขอเบิ่งตัว ข้อยก็บ่รู้จักสิเว้าก็ฝากเขาเจ้าเบิ่งนั่นล่ะเตรียม ก็เบิ่งเป็นแนวทางว่า มันก็เป็นจังซี่น่ะมันก็เคยเข้ามันก็บ่หลายโต
จ้า จ้า
เออ แต่เฮ็ดมา12งวดมันบ่เคยพลาดจักเที่ย
อืม
เออ แต่ มันผิดตั้งแต่งวด18เลขติดมันถือตัว8ตัวเดียวมีเที่ยเดียวผิดซุมนั้นก็บ่พลาดจักเที่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอขอบคุณแม่เพชรหลายๆเด้อค่ะที่ให้
ค่ะค่ะ
ตัวเลขแนวทางมาเป็นสะพานบุญเนาะแม่เพชรเนาะ
จ้า นี่เห็นบ่ว่าหัน09อยู่มีตั้งหลายหม่อง
เดี๋ยวสิมีโค้
มันคนละสูตรนั่นล่ะ
งสุดท้ายคือเก่านะคะ เดี๋ยว
มาเอาเด็กว่ะ
ถ่ายคลิปเดี๋ยวสิขอให้แม่เพชรเขียนใส่กระดาษนี้อีกเทื่อนึงค่ะขอบคุณค่ะแม่เพชรค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลงมือไปดูติดซื้อเขาเจ้า
ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ